อ่าเดี๋ยวขอทวนดุอาหน่อยวันนี้ที่เราได้สอนกันไปสองวันเนี่ย มีดุอากี่มีดุอากี่อย่าง
สาม
อ่าเอาวันนี้วันนี้เอาเอาดุอานี่ก่อนเอาดุอา
ลืมบิสมิลลาห์หรือว่า
อ่าดุอาที่ว่าขับขี่ยานพาหนะเอาอยากขับขี่ยานพาหนะก่อนพร้อมๆกันข้างหลังก็ได้แล้วคนไหนได้แล้วท่องเสียงดังหน่อยให้น้องๆฟังด้วย อ่า
นัลลาซีซาคอลอลานา ฮัสซาวะมากุนนาลาหูมุกอนี นาวะยินนาอิลาลอบินาลามุกอลิบูน
อ่าความหมายแปลด้วยแปลว่าอะไร
มหาบริสุทธิ์ผู้ทรงให้ฐานะนี้
เป็นความสะดวกแก่เรา และ เรานั้นไม่สามารถจะควบคุมมันได้และ และ และ จะต้องกลับเป็นผู้กลับไปสู่พระเจ้าของเราอย่างแน่นอน
เอาเอาอีกครั้งหนึ่งดุอาขับขี่ยานพาหนะเอาอีกทีหนึงภาษาอาหรับกับภาษาไทยพอ ซุบฮา
ลาซีซาคอลอลานา ฮาซาวะมากุนนาลาหู มุกอลี
มุกกอรีนีนะอ่า
อินนาอิลาลอบินา ลามุกอลีบูน
มหาบริสุทธิ์
ผู้ทรงให้ยานพาหนะ นี้
คนไหนท่องได้ช่วยท่อง
สะดวกแก่เรา และเรานั้นไม่สามารถจะควบคุมมันได้
และแท้จริงเราจะต้องเป็นผู้
พระเจ้าของเราอย่างแน่นอน
อ่า แล้วก็มีดุอาทวนหน่อยดุอาสมมติว่าเราทานอาหารเราต้องกล่าวบิสมิลลาห์แล้วแล้วถ้าลืม ให้กล่าว บิสมิลลาห์อะไร
บิสมิลลาห์อัลลอฮุอาคิรอฮู
อ่าความหมาย ความหมายด้วยรู้ความหมายสักหน่อยหนึ่ง
ความหมาย
ความว่าด้วยพระนามด้วยพระนามของอัลเลาะห์
ด้วยพระนามอะไรเร็ว
ด้วยพระนามของอัลเลาะห์
ด้วยพระนามของอัลเลาะห์ทั้งเริ่มแรกและ
และสุดท้ายล้วนเป็นของพระองค์
ความประเสริฐ
หากไม่ได้กล่าว
ชัยฏอนจะมาร่วม
รับประทานอิ่มท้องด้วย
อ่าแล้วก็ดูอาอะไรที่ครูสอนเมื่อวานมีดูอาเมื่อฝนตกกล่าวว่าไง
อัล
อัล
ลอฮุมมา
มา
ซอยบานาฟิอัน
อัลลอฮุมมานะอัลลอฮุมมาไม่ใช่มานะอัลลอฮุมมาซอยยิบันนาฟิอันอ่ะแปลความหมายหน่อยแปลความหมายด้วยเราต้องเรารู้ความหมายด้วย
อง
โอ้อัลลอฮ์
โอ้อัลลอฮ์แปลว่าไง
โอ้อัลลอฮ์ขอให้
ฝน
ที่ยังประโย
ยังเป็นยังเป็น
ชน์ เป็นประโยชน์ด้วย
ยังเป็นประโยชน์ด้วยเถิด
เอาให้ดีโอ้อัลลอฮ์ใดขอให้ฝนนี้ยังประโยชน์ด้วยเถิด ใช่เปล่า อ่าขอให้เป็นฝนนี้เป็นฝนที่ยังประโยชน์ด้วยเถิดแล้วก็
เลย
แล้วก็ตอนเนี้ยนะดูอาเนี่ยดูอานะครูจะพยายาม ให้วันละนิดวันละหน่อยแต่ให้เรารู้ความหมายแล้วก็ท่องจำ เมื่อเรารู้ดูอาละรู้เรื่องนี้มันเป็นสิ่งที่เป็นดูอาสิ่งนี้ที่เราต้องทำเราก็ต้องทำนะรู้เรียนรู้ปฏิบัตินะไม่ใช่เรียนรู้แล้วก็อยู่เฉยๆ แต่สิ่งที่สำคัญกว่านั้นเดี๋ยวเสาร์หน้าครูดูแล้วน่าจะต้อง กลับมาทวนเรื่องละหมาดกันอีก เพราะจริงๆแล้ว เรื่องละหมาดเนี่ยมันก็สำคัญกว่าสิ่งอื่นใดเลย อันดับหนึ่งที่สำคัญคืออะไรเรื่องอากีดะห์ เนี่ยนั่งฟังให้ดีนั่งฟังให้ดีตั้งใจฟังวันนี้เพื่อนเราก็หยุดกันหลายคนนะ ก็ต้องเน้นย้ำเรื่องอะไรเรื่องอากีดะห์ความเชื่อมาอันดับหนึ่งอันดับสองก็ เรื่องละหมาด แม้ณวันหนึ่งวันข้างหน้าครูอาจจะถึงอายันไปแล้วหรือไม่ได้อยู่หรือพวกหนูอาจจะย้ายบ้านไปอยู่ที่อื่นอย่างน้อยถ้าครูได้สอน
ติดงานเยอะ
พื้นฐานเรื่องศาสนาตรงเนี้ยให้ให้กับหนูใช่ไหมก็ถือว่าได้ได้ทำหน้าที่พยายามส่งต่อละ อย่างน้อยหนูมีความเชื่อที่ถูกต้องละหมาดถูกอ่านกุรอานได้เข้าใจ เอ่ออะไรอ่ะฟัดดูอีนบางสิ่งบางอย่างเรื่องการเรียนรู้เนี่ยมันไม่ใช่ว่าเรียนแล้วรู้แล้วไม่ฟังแล้ว แม้วันนี้รู้แล้วอะไรแล้วเราก็ต้องเรียนรู้สิ่งนั้นซ้ำไปเรื่อยๆเราต้องเรียนตั้งทั้งอะไรตั้งแต่เราเกิดจนเราตายอ่ะ แล้วเรื่องการละหมาดก็เหมือนกัน เมื่อเราเอาเกณฑ์มาเล็กแล้วเราก็ต้องละหมาดจนกว่าเราจะตายแหละเราถึงจะหยุดละหมาด อ่ะฉะนั้นที่ครูเป็นห่วงก็เรื่องนี้ฝากลูกศิษย์ทุกคนนะ แล้วก็ช่วยอะไรเรียนรู้ปฏิบัติแล้วก็กลับไปทบทวน แล้วก็ช่วงนี้ก็มีข่าวดีนะก็มีผู้ใจบุญเขาอาจจะได้สร้างโรงเรียนกันนะช่วยขอดุอา แม้วันข้างหน้าจะโรงเรียนนี้จะเกิดขึ้นหรือไม่ก็เราก็ต้องมอบหมายต่อเหรอ ถ้าโรงเรียนนี้ได้เกิดขึ้นก็ดีมันก็เราก็จะได้มีอะไรมีโรงเรียนของเราเองมีมัสยิดเราเองมีกูโบเราเองมีอะไรเราเองหลายๆอย่างละ นะก็ช่วยขอดุอาแต่ถ้าแต่ถ้าอัลเลาะห์ยังยังไม่อะไรยังไม่ตอบรับดุอาอินชาอัลเลาะห์เรื่องนี้ยังไม่เสร็จก็ไม่เป็นไรเราก็มาเรียนกันอย่างเงี้ยเป็นเรื่องปกติ ก็มาเรียนกันปกติ
กูจะปล่อยเล่นอย่าง
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวอีกพักหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเราละหมาดก่อนนะเดี๋ยวปล่อยเอางั้นวันนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวเราเตรียมตัวละหมาดกันแล้วเดี๋ยวค่อยกินขนมแล้วกลับบ้าน
ละหมาดก่อนดิใจเย็นดิ
ครับ